สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูแซ่บๆเอาใจคนรักแซลมอนล่ะ กับเมนูแซลมอนพันกุ้งแช่น้ำปลา ไหนใครสายน้องแซลมอนต้องมาแล้วค่ะ กุ้งเด้งสู้ฟัน พันด้วยแซลมอนสดๆ มีที่ไหนจะไม่ฟินบ้างคะ ไปค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วมานำเส้นสีดำด้านหลังออกค่ะ จากนั้นก็แกะเปลือกกุ้งออกให้หมดค่ะ ทำให้ครบทุกตัวดีเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นำไปแช่น้ำโซดาทิ้งไว้ ต่อไปแซลมอนสดของเรานำมาหั่นให้เป็นชิ้นยาวและบางได้เลยค่ะ หั่นให้หมดทั้งชิ้นเลยนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะ ขั้นตอนการพันกันแล้วล่ะ นำกุ้งที่ล้างโซดาแล้วมาวาง และนำแซลมอนที่หั่นเตรียมไว้มาพันค่ะ พันให้รอบตัวกุ้งเลย ก็แบบว่าส่งความอร่อยมาเจอกันก็ยิ่งอร่อยเข้าไปกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ทำให้ครบทุกตัวเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาทำน้ำราดน้ำปลากันเลย เทน้ำปลาลงไปตามด้วยน้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บคนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมสับ พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ใส่กระเทียม รากผักชี พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดง ตะไคร้ซอย แค่นี้ก็โขลกให้ละเอียดได้เลยค่ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีเลยนะ เมื่อส่วนผสมละเอียดดีแล้วปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และโขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลยค่ะ โขลกอีกครั้งให้เข้ากันได้เลย น้ำจิ้มคือต้องแซ่บยืนหนึ่งนะ เมื่อส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วตามด้วยมะนาวค่ะ บีบให้เพิ่มความจี๊ดจ๊าดไป แค่นี้ก็คลุกเคล้าอีกครั้งค่ะ ให้เครื่องน้ำจิ้มของเราเข้ากัน แล้วไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย จัดวางแซลมอนพันกุ้งแช่น้ำปลาของเราให้สวยงาม ราดน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแซลมอนพันกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแดงๆแซลมอนสดๆแช่น้ำปลาหวานนิดเค็มหน่อย จิ้มน้ำจิ้มสูตรเจ๊เข้าไปอีกไปค่ะ ไปทำตามแล้วมาอวดเจ๊กันด้วยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ